หาท่านว่ามันสิหลายกว่านี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการตะกรุดเงินตุงกระเป๋ากันอีกครั้งหนึ่ง
นั่งหากันหมดเลยเพราะฉะนั้น จะต้องเรียนกรรมฐานซะก่อน
วันนี้ เป็นวันแม่แห่งชาติทีมงานเดินทางมาถ่ายทำที่วัดภูเงิน
เพื่อที่จะให้กายให้วาจาให้ใจของเราสงบ
ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วเพราะว่า
เป็น พระเป็นสงฆ์เป็นสมณะที่ดีสงบเสงี่ยม
มีการบวชเพื่อถวายเป็น
ไม่กระโดดโลดเต้น
พระราชกุศล จำนวน6รูปด้วยกัน
สงบกายสงบวาจาสงบใจก็ดี
โบสถ์ของวัดภูเงินเป็นโบสถ์แห่งเดียว
ต่อไปจงเรียนกรรมฐานก่อนว่านะโมสามจบพร้อมกันเอา
ในตำบลพระเพลิง ที่สามารถบวชได้อย่างถูกต้อง เพราะได้รับวิสุงคามสีมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการ เพราะฉะนั้น ปัจจัยที่ญาติโยมได้เช่าบูชาตะกรุดเงินตุงกระเป๋า และวัตถุมงคลทุกรายการของวัดภูเงินโดยหลวงพ่อแววเป็นผู้สร้างนั้นนำมาสร้างเป็นโบสถ์แห่งนี้ได้อย่างสำเร็จแล้ว เพียงแต่ว่าเหลือพื้นที่ด้านข้าง นะครับการเทพื้น
ตั้งใจเรียนตามว่าตามเกสา
การฝังลูกนิมิต ต่างๆจึงจะเป็นโบสถ์ที่สมบูรณ์แบบแต่ณตอนนี้ก็ยังสามารถ
โลมา นะขา
ที่จะบวช ได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ทันตา
คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า
ตะโจ
ปัจจัยที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนั้น
ตะโจ
นำมาสร้างเป็น
ทันตา
ศาสนสถานได้อย่างเป็นรูปธรรมที่เห็นอยู่ณขณะนี้
นะขา โล
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึก
มา เกสา
กับวัตถุมงคลล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณขณะนี้
เกสาแปลว่าผมทั้งหลายโลมาแปลว่าขนทั้งหลายนะขาแปลว่าเล็บทั้งหลายตันตาแปลว่าฟันทั้งหลายตะโจแปลว่า
ก็คือ ผงรักสาริกาคืนรัง และสีผึ้งพญาเทครัว แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกับหลวงพ่อแววนั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพของสถานที่ที่กำลังก่อสร้างสืบเนื่องจากเมื่อคราวที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมมาชมการขุดดินเพื่อ เทตอหม้อเทคานคอดินของการสร้างพื้นที่จะทำเป็นโรงครัวในการปรุงอาหารและก็ทำความสะอาดถ้วยชาม ไปชมกันว่าความคืบหน้าในการก่อสร้างณวันนี้เป็นอย่างไรไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือ พื้นที่ที่ทำการเตรียมการในการเทพื้นเพื่อสร้างเป็น โรงครัว ถ้าจำกันได้ในคราวที่แล้วที่ผมมาถ่ายทำนั้น ยังเป็นการขุดหลุมเพื่อเทตอหม้อ นะครับเทคานคอดินกันอยู่ แต่มาครั้งนี้เรามาถ่ายทำกันในวันที่12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาติของปี 2558 นะครับวันนี้มีการบวช ที่โบสถ์ ของวัดภูเงินนะครับจำนวน 6 รูปนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันแม่แห่งชาติวันนี้นะครับซึ่ง ผมถือโอกาสมาเก็บภาพความคืบหน้าของการก่อสร้าง จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มาถ่ายทำนั้น การก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นศาลา ไม่ว่าจะเป็นการเขียนภาพฝาผนัง หรือแม้แต่การเทพื้นห้องครัวอย่างนี้เป็นต้น จะมีความคืบหน้าเป็นลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ ผมกำลังจะสื่อสารให้กับคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ทางบ้านได้ทราบว่า ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมเช่าบูชา ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเงินตุงกระเป๋า เหรียญฟ้าสถานดินสะเทือน ผงรักสาริกาคืนรัง แล้วก็สีผึ้งพญาเทครัว หรือวัตถุมงคลรายการอื่นๆ ก็ตามที่จะชมทั้งในเว็บไซต์ YouTube แฟนเพจ Facebook ของวัด และก็รายการที่ชมผ่านทางช่องทางอยู่ณขณะนี้ ผ่านรายการใดก็ตามนะครับ ที่เป็นของวัดภูเงินนั้น อยากให้คุณผู้ชมได้มั่นใจและก็สบายใจว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ถึงมือหลวงพ่อแวว ถึงวัดภูเงิน และก็มีการก่อสร้างนำปัจจัยมาร่วมกันก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างที่เห็นอยู่ณขณะนี้ อย่างเป็นรูปธรรมแน่นอน ตั้งแต่ศาลา การปูพื้น การทำเสาหินขัด การเขียนภาพฝาผนัง การทำฝ้าเพดาน และล่าสุดก็คือการทำพื้นห้องครัว ตอนนี้วางเหล็กเส้นแล้วนะครับ และล่าสุดฝั่งนู้นกำลังเทคอนกรีตแล้ว คอนกรีตยังสดๆอยู่เลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในการทำครัวทำอาหารเลี้ยงแขกเลี้ยงโยมที่มาร่วมบุญ ไม่ว่ากิจกรรมใดก็ตามที่เป็นบุญของวัดภูเงินนะครับ ผมเป็นเพียงแค่คนทำงานเล็กๆ เป็นคนทำสื่อเล็กๆ ไม่ได้มีปัจจัยมากมาย แต่มาเห็นแล้วเราชื่นใจครับ เราภูมิใจมากเลยที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญใหญ่ในการสร้างศาสนสถานต่างๆ ของวัดภูเงิน วัดที่ได้โอกาสอย่างนี้ แล้วก็อยากจะขอเรียนคุณผู้ชมว่า ขอให้มั่นใจกับการสร้างทุกอย่างของหลวงพ่อแวว คุณผู้ชมจะเห็นความเปลี่ยนแปลงและก็ความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับหลวงพ่อแววรวิวันโน แห่งวัดภูเงินตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กราบนมัสการหลวงพ่อเลยครับ
เจริญพรเจริญพรโชคดีเศรษฐีพันล้าน
สาธุครับ ครับ เนื่องจากว่าเทปที่แล้วที่ได้ออกอากาศไปเนี่ยนะครับหลวงพ่อ
จ้ะ
มีการพูดถึงทั้งเหรียญฟ้าสถานดินสะเทือน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ผงรักสาริกาคืนรัง
แน่อยู่แล้ว
แล้ว ก็สีผึ้ง
จ้ะ
พญาเทครัว
จ้ะ
ปรากฏว่า ทุกรายการมีโยมสนใจเยอะ
จ้ะ
แต่เทปนี้มีโยมถามในเรื่องของสีผึ้งกันมามาก
จ้ะ
นะครับ แล้วก็ผงรักว่าเอ๊ะเป็นยังไง เอาไปบูชาอะไรยังไง ผมก็เลยมาเจาะลึกวันนี้กับหลวงพ่อในเรื่องของ สีผึ้งพญาเทครัว แล้วก็ผงรักสาริกาคืนรังนะครับ อันนี้คือขยายมาให้ดูนะฮะขนาดของจริงไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเท่านั้น
จ้ะ
ครับ เอาเริ่มที่สีผึ้งก่อนครับหลวงพ่อ
จ้ะ
ข้างในนี้มีอะไรบ้าง
โอ้สีผึ้งตึงไตรนางหรือว่าสีผึ้งพญาเทครัว
ครับ ครับ
ตัวนี้อยากจะบอกว่า มีพุทธคุณเนี่ย คับแก้วจริงๆ
อืม
เพราะว่านำมาจาก ผงรัก
ครับ
สาลิกาคืนรัง
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งก็ได้น้อมนำมาผสม
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แป้งเสก
ครับ
เทวดาของหลวงพ่อ
อืม
ที่เคยโด่งดังสาธุชนญาติโยมเคยสัมผัสกันมาแล้ว
ครับ
เห็นประจักษ์กัน
ครับ
เรียกว่า ผงพูดพายกุมาร
ครับ
ก็มาลงในนี้
ครับ
แล้วก็ โยมลองสังเกตดู
ครับ
มันจะมีตะกรุดอยู่ด้วยกัน สองดอก
ครับ
โดยเฉพาะตะกรุดนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นยันของขุนแผน
โอ้
สะกดทัพ
โอ้โห
เนี่ยเป็นยันของขุนแผนสะกดทัพที่สมัยเก่า
ครับ
สมัยก่อนที่จะไปรบทัพจับศึกกันที่ไหนมักจะมียัน
อืม ครับ
ตัวนี้เข้าไป อยู่ทุกขณะ
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นสีผึ้ง มากด้วยพุทธคุณ
ครับ
มากด้วยประสบการณ์
อืม
จึงมีโอกาส ที่จะเปิดใจทั้ง ผู้ที่ไม่รัก
ครับ
ให้กับรัก
อืม
ผู้ที่รักแล้ว หนีเตลิด ก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
หวนกลับ คืนมา
อืม
ได้เพราะสีผึ้งนี้
ครับ
มากด้วยพุทธคุณอันนี้รุ่นใหม่
อืม
เนี่ยรุ่นใหม่
ครับ
ได้มาผสมหลายอย่างด้วยกันหนึ่งแป้งเสกเทวดา
ครับ
หรือเทวดาเล่นแป้ง
ครับ
มวลสารต่างๆย่อมจะอยู่ในสีผึ้ง
เยอะเลย
พญาเทครัวนี้
ครับ
ขึ้นชื่อว่าเทครัวน่ะ
ครับเป็นเพียงคำเปรียบเปรยเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
นะครับ
แล้วก็ยังมี ผงรัก
ครับ
สาลิกาคืนรัง
ครับ
เข้าไปผสมในนี้ด้วย
อืม
และยังมีว่านเกล็ดเงิน
ครับ
ว่านเกล็ดทอง
โอ้
เป็นมวลสารหลักๆอยู่นี้ด้วย
ครับ
ที่เด่นดังมากที่สุดใน โบราณเราเรียกว่าป่าเงิน
ครับ
ป่าทอง
โอ้
เป็นเจ้าแห่งการ ซื้อง่าย
ขายคล่องอืม
ขายคล่อง เป็นปลาแห่งการที่เป็นปลาตะเพียนแห่งการโชคลาภ
อืม
ซื้อง่ายขายคล่อง
โอ้โห
ใครค้าขายไม่ดี
ครับ
ลองสัมผัส
อืม
ใช้ง่าย
ครับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปสีให้มันเปลือง
บางคนโทรมาถามผมว่า สีผึ้งเนี่ยจะทายังไง
อืมอืม
ต้องเอามือแตะแล้วเอามือเอานิ้วสองนิ้วเนี่ย
อืม
บี้บี้กันแล้วก็ทาขึ้นลงซ้ายขวาจำเป็นไหม
อืม อืม
ผมก็ ไม่ตอบได้ไม่เต็มปาก
ทำยังไงก็ถูกอย่างนั้น
ครับ
โยมจะถามโยมจะเข้าใจแบบไหนถู
ครับ
กทั้งหมด จะสี ข้างซ้ายไปข้างขวา
ครับวนขึ้นวนลง
จะสีข้างขวามาข้างซ้าย
ครับ
จะสีข้างล่างขึ้นข้างบนสีข้างบนลงข้างล่าง
ครับ
ได้หมด
ครับ
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดวิธี
แม้ เรานำไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอาไปสี
ครับ
เพียงแต่พกพาติดตัวด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณ
อืม
จากแป้งเสกเทวดา
ครับ
จากผงรักสาลิกาคืนลัง
ครับ
หรือ แม้แต่ตะกรุด
ขุนแผน
ขุนแผน
สะกดทัพ
สะกดทัพ
โอ้โห
แล้วขุนแผนสะกดทัพต้องจำเป็นจะต้องเอามาสีไหม
อืม
หรือว่าแป้งเสกเทวดาเทวดาเล่นแป้งเนี่ยเขาจำเป็นเอาจะต้องมาสีไหม
อืม
หรือว่าจะเป็นผงรักสาลิกาคืนลัง
ครับ
ก็ไม่เห็นจำเป็นเอาต้องมาสี
อืม
เอาไว้พกพา
ติดตัวก็เพียงพอ
ติดตัวก็เพียงพอแล้วรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นสีผึ้งมหัศจรรย์
อืม ครับ
ถ้าโยมมีไว้บูชาแล้วจะพลิกผันจากหลังมือมาเป็นหน้ามือเคยกระเป๋าเหี่ยวแห้ง
ครับ ครับ
บัดนี้แหละแบงค์จะเต็มกระเป๋าโยมสนใจไหม
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยมีญาติโยมคณะกรรมการเขาบอกว่าหลวงพ่ออันนี้ดีเหลือเกิน
ครับ
น่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง
ครับ
ราคาเขาบอกว่าให้หลวงพ่อ พิจารณาราคาใหม่
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องมองดูราคาจากคณะกรรมการด้วยว่า
ครับ
มันจะเป็นอย่างไรแต่ในใจแล้วหลวงพ่ออยากจะให้ญาติโยมมีโอกาสใช้ก
ครับ
ันทุกๆคน
ครับ เรียกว่าเป็นสีผึ้งแห่งเมตตา มหานิยม
ใช่ ถู
เมตตาค้าขายก็ว่าได้
กต้องถูกต้อง
นะครับไม่ต้อง มาสีอย่างที่ว่าก็ได้ว่าสีขึ้นสีลงสีซ้ายสีขวาไม่ต้องก็ได้เพียงแค่พกติดตัวนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ใช่
พุทธคุณเต็มเปี่ยม แน่นอน
มีทั้ง บูบุญด้วย
ครับ
ขุนแผนน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเมตตาหรอกนะขุนแผนเนี่ยนักเลง
ครับขุนแผนนี่มีครบนะฮะ
นักเลงขุนแผนน่ะนักเลง
<laughs> ครับ ครับโอ้ขึ้นชื่อว่าขุนแผนนี่ครบนะฮะ
คน
ทั้งบูทั้งบุญ
นักเลง ใช่
ทั้งเชิงรัก
อืม
นะ
นั่นแหละอยู่ในนี้แหละ
<laughs> ก็ว่าได้ นะครับครบครันเลยนี่คือสีผึ้งพญาเทครัว
ใช่ถูกต้อง
นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือผงรักสาริกาคืนลัง
จ้ะ
อย่างนี้เป็นยังไงครับหลวงพ่อ
โอ้ผงรักสาลิกาคืนลังนี่
ครับ
หญิงล้าง ห่างไกลกับสามี
ครับ
บางทีเนี่ยอยู่ในประเทศเดียวกันกลับหนีไปอยู่ที่ต่างประเทศ
ครับ
ก็มี
ครับ
โดยที่ผู้ที่รักปล่อยให้โอดควรด้วยความรักเสน่หา
ครับ
ทำให้รักปักคาในหัวใจส่วนหญิงนั้นไหลไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
อันนี้เคยใช้ได้ผลมา มหัศจรรย์หลายคนหลายคู่โดยเฉพาะปีนี้เนี่ย
อืม ครับ
เห็นว่าทราบว่ามีอยู่ด้วยกัน20 กว่าคู่
ครับ
ที่ไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วใช้พระพายแต่ว่าเราต้องจำทิศทางที่เขาอยู่อ่ะให้ถูก
อืมอ๋อ
จำทิศทางที่เขาอยู่ให้ถูกว่าไปนอร์เวย์ไป
ครับ
อะไรเดนมาร์ก
ครับ
ไปคูเวต
ครับ
อะไรประมาณนี้ให้เราจำให้ได้ว่าทิศที่เขาอยู่ทางไหน
ครับ
แล้วเราก็จะฝากพระพาย
อืม
เอาพระพายเป็นสื่อในการฝากแล้วเอาแม่นางธรณีเป็นพยานการเรียกจิตเรียกใจเขากลับคืนมา
อืม
อย่างนี้
ครับ เอาละครับนี่ก็คือข้อมูลบางอย่างบางส่วนเท่านั้นของ สีผึ้งพญาเทครัวหรือว่าสีผึ้งตรึงใจนางและผงรักสาริกาคืนรังในช่วงหน้าเรายังจะเกาะติดและก็เจาะลึกกับเรื่องราวของทั้งสองวัตถุมงคลชิ้นนี้ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรติดตามได้ในช่วงต่อไปครับ
ตัวแทนคณะสงฆ์และญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงาน ในวันนี้ ก็ขอเรียนเชิญท่านกำนัน สุชาติศรีเทพ ประธานในพิธี
เปิด
เปิดจุดนี้ก็ต้องเปิด
พวกเราพนมมือ
รับเตี้ยรับน้ำหนัก ไอ้หน้าพระเพิ่งมันมาท่านมาแต่เนาะ มาสิมารวมแล้วก็จะมาเดี๋ยวนี้ไหม เดี๋ยวรอหลวงพ่อขึ้นมาก่อน
กลับเข้ามาในรายการตะกรุดเงินตุงกระเป๋าของหลวงพ่อพะเยากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาคุยกันต่อถึง ส่วนลึกของ ผงรักสาริกาคืนรังว่า อะไรมีส่วนผสมอยู่ข้างในบ้างนะครับหลวงพ่อครับผงรักสาริกาคืนรังเรามาคุยกันต่อ
จ้ะ
พุทธคุณแรงไม่แพ้กันกับสีผึ้งพญาเทครัว
อยากบอกว่า
ครับ
ต้นกำเนิดของสีผึ้ง
ครับ
พระยาเทครัวก็มาจาก ผงรัก สาลิกาคืนลัง
ครับ
แม้ผงรักสาลิกาคืนลังเองก็มาจาก สีผึ้งพญาเทครัว
ครับยังไงครับหลวงพ่อ
เพราะพวกนี้เนี่ย ได้มวลสารนี้มาจาก สิ่งที่เป็นธรรมชาติเช่นยางไม้ โดยเฉพาะ ต้นลัก
ครับ
ที่มีสาลิกาหรือว่าลักซ้อนซ่อนลักและมีต้นนกสาลิกาไปทำรังอยู่
ครับ อ๋อ
แล้วต้นนั้นมันก็จะมียางลักที่แตกระแหงออกมายางตรงนี้เองที่ทำมาเป็นบ่อเกิดแห่งชนวน
ครับ
แห่งการที่เรามาทำเป็นสีผึ้งขึ้นมา
อ๋อ
ดังนั้นเรายอดในการที่จะสรรหาด้วยความยากลำบาก
ครับ
และปีนี้อยากจะบอกญาติโยมว่า
ครับ
วัตถุมงคลทั้งสองชิ้นนี้เนี่ย
ครับ
ด้วยอธิษฐานจิตปลุกเสกหลวงพ่อบอกนะ
ครับ
โยมชอบก็ได้
ครับ
โยมไม่ชอบก็ได้แต่หลวงพ่อมั่นใจสุดๆด้วยพุทธคุณจะจัดเต็มร้อยสำหรับหลวงพ่อเอง
ครับ ครับ
หลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว
โอ้โห
ในวันที่8เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเอง
ครับ อืม
แรม8ค่ำ
ครับ
เดือน
ครับ
8ปีพ.ศ.
โอ้โห
2558และตรงกันกับวันพระ
ครับ
8ค่ำเรียกว่าพระอรหันต์ 108 โยมลองเปิดดูบัญชีก็ได้ว่าใบปฏิทินนี้เนี่ยที่หลวงพ่อพูดเนี่ย
โอ้โห ครับ
วันที่8เดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือน
ครับ ครับ
8แรม8ค่ำเดือน 8พ.ศ.
ครับ 18โอ้โห
2558ตรงกันกับวันพระ8ค่ำเรียกว่าวันพระ พระอรหันต์ 108จึงเป็นวันที่มหามงคลอันยิ่งใหญ่ในการนำมาอธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อก่อน
อือหือ ครับ ครับ
ญาติโยมที่ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วแม้แต่ญาติโยมบ้านใกล้เคียงกันหรือว่าต่างถิ่นต่างที่ต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ได้มา มีประสบการณ์กันกับวัตถุมงคลสองอย่างด้วยความรัก
ครับ
ด้วยความเสน่หาในพุทธคุณนี้จึงก่อเกิดอุโบสถหลังนี้ขึ้นมา
อืมครับ
ปัจจัยต่างๆของญาติปัจจัยต่างๆของโยมทั้งน้ำพักน้ำแรงญาติโยมเนี่ย
ครับ
ทั้งเป็นใบเขียวใบแดงน้อมนำเอามาร่วมกันบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ
ครับ
กันจนได้มีโบสถ์หลังนี้
อืม
จนได้มีศาลา พุทธธรรมหลังนั้น
ครับ
เมื่อก่อนยังไม่มีสถานที่ทำบุญตอนนี้เนี่ย ด้วยอานิสงส์แห่งญาติโยมมีประสบการณ์จากการค้าขายข้าวของ
ครับ
มีประสบการณ์จากภัยพิบัติต่างๆรอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิด
ครับ
และตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างห้อง
ครัว
ครัวอยู่
ครับ
เมื่อก่อนหน้านี้เคยสร้างห้อง
สุขา
สุขาคือห้องน้ำบอกย้ำว่าในตำบลพระเพลิงของเรา
อ่า ครับ
มีอุโบสถหลังนี้เป็นหลังแรกสีผึ้งอันนี้เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าทั้งสีผึ้งทั้ง
ครับ
ผงรักสาลิกาคืนรัง
ครับ
สุดยอดที่จะแพง ในใจหลวงพ่อน่ะสุดยอดที่จะแพงสุดยอดที่จะเป็นของรักของหวงของญาติของโยมในตำบลพระเพลิง
อืม ครับ
เพราะว่าโบสถ์หลังนี้เกิดขึ้นมาจากผงรัก
อืม
สาลิกา
ครับ
และก็เกิดขึ้นมาจากสีผึ้งจึงใจนาง
ครับ
แม้จะบาทหนึ่งโยมว่าแพงไหมด้วยศรัทธาของเขา
อืม
บาทหนึ่งก็ถือว่าแพง
ครับ
5 บาทก็ถือว่าแพง
ครับ
100 200ก็ถือว่าแพงความมันจะแพงมันก็อยู่ที่แรงศรัทธา
ครับ
บุญที่จะบังเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากด้วยความศรัทธาหลวงพ่อบอกว่ามันแพงสุดๆในใจ
อืม
มันแพงสุดๆในใจแต่ในด้านการราคาล่ะจิบจิบสำหรับโยมที่จะต้องการสัมผัสก็ได้แต่หลวงพ่อบอกว่ารุนแรง
ครับ ครับ
แพงเหลือเกินในเรื่องของน้ำใจ
ครับ อืม ครับ อยากจะสรุปให้ฟังอีกสักครั้งว่านะครับ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่เช่าบูชาวัตถุมงคลไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเงินตุงกระเป๋า เหรียญฟ้าสถานดินสะเทือนผงรักสาริกาคืนรังหรือแม้แต่สีผึ้งพญาเทครัวหรือสีผึ้งตรึงใจนางเนี่ยนะครับก็นำมาสร้างศาสนสถานของวัดภูเงิน
ใช่ใช่
โบสถ์นี่เห็นมาแล้ว
เห็นแล้ว
วิสุงคามสีมาได้มาแล้วถูกต้องตามกฎหมาย
ได้แล้ว ถูกแล้ว
ปัจจุบันนี้ถ้าโบสถ์ไม่มีวิสุงคามสีมาไปบวชขึ้นมาเนี่ยไม่ได้นะครับหลวงพ่อ
ไม่ได้อย่างวันนี้ก็ได้บวชนาคให้ญาติโยมได้รู้
ถูกไหมฮะ ครับ ครับ
ว่าบาทหนึ่งของโยมแพงไหมสำหรับในการสร้างพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
บาทหนึ่งของญาติโยมน่ะแพงไหมในการที่จะให้วัดด้อยโอกาสอย่างวัดภูเงินอยู่ชายแดนแฟนวีที่บุรพาที่มีนามว่าจังหวัดสระแก้วแพงไหมถ้าหากว่าโยมไม่สละปัจจัยไหนเลยหลวงพ่อจะมี
ครับ ครับ ครับ
สิ่งดีๆให้กับพุทธศาสนิกชนญาติโยมที่ด้อยโอกาสได้มีโอกาส ขนาดนี้หลวงพ่อบอกว่าปัจจัยของญาติโยมแพงเหลือเกินในการที่จะนำมาก่อร่างสร้าง
ครับ
ร่วมด้วยช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อจึงบอกว่า จึงขอให้เงินทองของญาติของโยมได้ทำมาจะมาทำมา20 บาทหลวงพ่ออยากให้มันสะท้อนกลับไปถึง20
ครับ
ล้าน
โอ้โห
ล้านบาท
ครับ
หรือว่าญาติโยมได้มีโอกาสสร้างบุญกับหลวงพ่อ100 บาท
ครับ
ก็อยากจะให้เงินของญาติของโยมสะท้อนกลับไป100 ล้านล้านบาท
ครับ อืม
หรือบางท่านได้มีโอกาสทำบุญด้วยศรัทธาประสาทะดึงออกมาจากน้ำพักน้ำแรงของญาติของโยม
ครับ
ร่วมมาเป็นเจ้าภาพในการสร้างบูรณีสถานนี้
ครับ
1,000 บาทก็อยากให้มันได้กลับคืนมา1 ล้านล้านบาทเทิน
โอ้โห ครับ
อย่างนี้
ครับ เรียกว่าได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน <coughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลาตอนนี้ก็เริ่มสร้างขึ้นมาได้เยอะแล้ว ปูกระเบื้องครบแล้วแล้วก็กำลังแต่งเติมบางส่วนและที่สำคัญที่ได้ชมภาพบรรยากาศตอนแรกในเบรกแรกไปนะครับก็คือภาพของการเทพื้น
ใช่ ใช่
ตอนนี้วางเหล็กเส้นและ
ใช่
วางพื้นสำเร็จก่อน
ใช่
วางเหล็กเส้น กำลังเทคอนกรีต
ใช่
เพื่อเป็นพื้นที่จะสร้างเป็นห้องครัว
ใช่
ล้างชามทำกับข้าว
ใช่
ให้โยมที่มาปฏิบัติธรรมมีอาหารได้รับประทาน
ใช่ ใช่
นะครับได้ปฏิบัติธรรมกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นศูนย์รวมแห่งการปฏิบัติธรรมะ
ครับ
เพราะว่าจังหวัดชายแดนเพราะว่าวัดชายแดนในตำบลพระเพลิงเองน่ะยังไม่เคยมีโบสถ์
ครับ
ยังไม่มีอาคารสถานที่ในการที่จะปฏิบัติธรรมะ
ครับ
ฉะนั้นน่ะหลวงพ่อก็อยากจะให้ญาติโยมผู้มีบุญญาติโยมผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ
ครับ
ญาติโยมผู้ที่มีศรัทธาในเรื่องของการบริจาคทรัพย์รับบุญหลวงพ่ออยากจะเปิดประตูใจของญาติของโยมมาร่วมด้วยช่วยวัดภูเงินวัดน้อยๆ
ครับ ครับ
พอที่จะได้มีสถานที่ปฏิบัติธรรมะได้พาญาติพาโยมปฏิบัติธรรมะเพื่อที่จะได้น้อมนำธรรมะของพระศาสดามาคุ้มครองโลก
ครับ
ให้เกิดสันติสุขได้อย่างแท้จริงตามที่หลวงพ่อตั้งใจไว้หลวงพ่อก็อยากจะให้ญาติโยมทุกคนทุกคนมีโอกาสได้สั่งสมบุญกุศลใหญ่ๆเช่นนี้ร่วมกัน
ครับ ครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ สีผึ้งพญาเทครัวและก็ผงรักสาริกาคืนรังคุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วว่าความคืบหน้าในการก่อสร้างสิ่งต่างๆในวัดนั้นมีขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างไรทุกครั้งที่มาถ่ายทำรายการไอ้นนเสร็จแล้วไอ้นี่เสร็จแล้วสร้างขึ้นมาเป็นลำดับ ไม่ได้สร้างขึ้นมาทีเดียวครับแต่ว่ามีขึ้นตลอดหลวงพ่อนำปัจจัยมาสร้างตลอดมาทีไรเห็นไอ้นนขึ้นมาไอ้นี่ขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามนะครับว่าครั้งต่อไปที่เราจะมาถ่ายทำอะไรจะสำเร็จขึ้นมาบ้างอะไรจะเป็นรูปธรรมให้เห็นว่าปัจจัยของคุณผู้ชมนั้นสร้างวัดภูเงินได้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆเลยทีเดียวครับ